สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูมาฝาก เช่น มะขามน้อยจิ้มปลาร้าสับ ทั้งลาวทั้งไทยนี่แหละค่ะ มันคือจะแซ่บนัว มันต้องปลาร้าสับแซ่บๆนัวๆจ้วกเข้าไปค่ะ อือหือ เปรี้ยวพี่น้อง ลืมบอก รายการท้องอยากกิน ปากก็เลยต้องหากิน รายการตามใจปาก นี่วันนี้เสนอรายการ ตามใจปาก ด้วยการอยากกินมะขามน้อย จิ้มกับปลาร้าบอง จั่วครับเนาะ อืมแซ่บๆนี่ปลาร้าบอง บ่ได้เฮ็ดค่ะ ซื้อเอาจากตลาด ถุงละสิบบาท แค่สองถุงก็จบ ประหยัดแซ่บนัว อือหือ แซ่บแซ่บแต่บักขามก็หน่วยใหญ่โทษ สองหน่วย จวกเข้าไปค่ะพี่น้อง จวก อืมแต่ดาปลาร้าเป็นตอนก็จะดี นี่ปลาร้ามันสับ ฉีกไปได้ มือมันเหม็น แต่ขอชอบ กินเหม็นเหม็นเตือๆปลาร้าแซ่บปลาร้าดี อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ รายการตามใจปาก แม็กเลยอ้วนเนี่ย ตามใจปาก อืม อ้วนบ่อ๋อ รายการซ่องนี้บ่มีสาระหยัง แค่กินตามใจปากที่เฮาหิว ที่เฮาคิดว่าแซ่บ เฮาจะหามากิน เฮาจะหามากินตามใจปากเฮา น่ะเห็นบ่ จวดจวดอ๋อ คงกินหมดนี่ คงจะไปโรงพยาบาล แต่มันก็แซ่บอีหลีอะ แซ่บบ่พี่น้องเหม็นบ่ปลาร้าซื้อเขามาบ่ได้เฮ็ด สองถุงยี่สิบบาท นี่แหละ ตามใจปากของจริง อืมทำยังไงล่ะเอาเท่าไหร่บ่อิ่มซื้อใหม่มื้ออื่นอืม สะใจ ถ้าได้ข้าวฮ้อนๆเนาะ ข้าวฮ้อนๆโอ้ย อย่าบอกไผเลย แซ่บอีหลี ถ้าข้าวฮ้อนๆนี่นะ แซ่บแซ่บพี่น้องลองกินเบิ่ง
เปรี้ยวไหม
โอ้ย
ลองลองต้นหน้าบ้านดูบ้าง
แซ่บอีหลีนี่นี่นี่มี
ลองลองต้นหน้าบ้านดู
นี่ลองเบิ่งนี่บักขามหวานดิพี่น้อง
เปรี้ยวไหม
อืม
น้ำลายแตก
บางกล้องข่อยหมดเลยข่อยกำลังลองอัด YouTube
น้ำลายแตก
อืมแซ่บอีหลีนี่ บักขามใหญ่ บักขามน้อย
อื้อหือเปรี้ยว
โอ้โห แซ่บปะ
เปรี้ยว
เขาบอกว่าเปรี้ยว นี่แหละรายการตามใจปาก หิวก็ไปกิน
วาย
เฮาอยากกินเฮากินเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาตายไปบ่ได้กิน อืมจวก โอ้โหว่าแต่ข่อยคำใหญ่แล้ว <coughs> อืม